ต่อไปจะเป็นเรื่องของการนับลูกดิ้นนะคะ เห็นไหมคะ การนับลูกดิ้นนะคะ นะการนับลูกดิ้นมีหลายวิธีนะก็เป็น count to 10 Sarnowski หรือว่านับใน 10 ชั่วโมง นับใน 12 ชั่วโมง นับใน 4 ชั่วโมงนะคะ แต่ที่นี่เราจะใช้เป็นแบบปัจจุบันนะคะ ของกระทรวงสาธารณสุขเราจะใช้เป็นแบบ Sarnowski ก็คือนับ3ครั้งนะ3เวลาหลังอาหารนะคะ ในนี้เขาจะบอกคุณแม่ไปเลยการนับลูกดิ้นเพื่อป้องกันนะคะ แก้ไขวิธีลูกตายในครรภ์นะคะ เพราะฉะนั้นจะนับลูกดิ้นเมื่ออายุครรภ์28 สัปดาห์นะคะ เราจะบันทึกนับลูกดิ้นนะคะ วิธีการนับก็คือนะท่านสงสัยวิธีการนับก็คือเห็นไหมคะเวลา 1 ชั่วโมงนะสังเกตนะ ลูกดิ้นอย่างน้อย 3 ครั้งหากไม่รู้สึกหรือว่าไม่ 3 ครั้งใน 1 ชั่วโมง ถ้าไม่ดิ้น 3 ครั้งใน 1 ชั่วโมงต้องมาพบแพทย์ทันทีนะคะ วิธีการนับลูกดิ้นนะก็คือหลังอาหารใน 1 ชั่วโมงหลังอาหาร เช่น เราทานข้าวเช้าเสร็จ 8 โมงเพราะฉะนั้น 8 โมงถึง 9 โมงเราก็ต้องนับลูกดิ้น ถ้า 1 ชั่วโมงในระหว่าง 8 โมงถึง 9 โมงลูกไม่ดิ้นหรือดิ้นแค่ 1 ครั้งอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาพบแพทย์ทันทีเราพบแพทย์มาโรงพยาบาลในห้องฉุกเฉินได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงบอกว่าลูกดิ้นน้อยลงนะคะ นั้นวิธีการนับลูกดิ้นก็คือลูกดิ้นตุ๊ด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 อย่างเงี้ยเราก็นับแค่ 1 ครั้งนะคะ ไม่ใช่ต่อตุ๊ดตุ๊ดนับ 4-5 ครั้ง อันนี้เราก็สอนวิธีเขานับลูกดิ้นด้วย เราจะเริ่มนับลูกดิ้นเมื่ออายุครรภ์28 สัปดาห์ใช่ไหมคะเห็นไหมคะ28 สัปดาห์แล้ว สมมติว่าวันที่ 15 กุมภาเขาครบ 28 สัปดาห์เข้ามาวันที่ 15 กุมภาแล้วก็วง 15 กุมภาไว้เห็นไหมคะ วง 15 กุมภาแล้วก็สอนให้คุณแม่เขานับเช้ากลางวันเย็นนะคะ 15 กุมภา เช้ากี่ครั้งนะคะ 3 ครั้งจะเขียนเป็น 1 2 3 นี้ก็ได้เขียนเลขก็ได้นะกลางวัน 5 ครั้ง 1 2 3 4 5 หรือว่าให้เขียนเลข 5 ก็ได้ ก่อนนอนนี่ให้เปลี่ยนเป็นเย็นนะคะ ไม่เอาก่อนนอนนะคะ หลังอาหารเย็น 1 ชั่วโมงนะคะ ได้ 5 ครั้ง เพราะฉะนั้นรวมกัน 3 ครั้งแล้ว มากกว่า 10 ครั้งใน 1 วันก็แสดงว่าปกตินะคะ ลงวันที่ให้เขานะวันที่ 15 อันนี้ลงเดือนให้เขานะก็ให้เขานับทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องขีดนับทุกวันวันที่ 17 เช้ากลางวันเย็นเขาก็ขีดของเขาทุกวันกลางวันได้เท่าไหร่เย็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการนับลูกดิ้นเนี่ยเป็นการประเมิน สุขภาพของทารกในครรภ์ด้วยตัวของคุณแม่เองนะคะ ว่า ลูกจะมีสุขภาพดีหรือไม่นะถ้าใน 1 ชั่วโมงนะคะ ดิ้นไม่ถึง 3 ครั้งให้มาโรงพยาบาลทันที หรือนับ 3 ครั้งแล้วเช้ากลางวันเย็นแล้วรวมกันไม่ถึง น้อยกว่า 10 ครั้งก็ให้มาโรงพยาบาลทันทีไม่ต้องให้รอนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ให้คุณแม่ขีดนับลูกดิ้นด้วยนะทุกครั้งที่มาเราก็จะตรวจว่าคุณแม่เขาขีดนับลูกดิ้นไหมนะคะ ก็สอนให้คุณแม่เขาขีดนะคะ ต่อไปก็เรื่องของที่สำคัญก็คือเรื่องของการประเมินสุขภาพจิตนะคะ ก็คือST5 นะเรื่องของ ความรู้สึกใน2สัปดาห์เห็นไหมคะมีอาการเหล่านี้หรือไม่ ก็ถามนะคะ เพราะฉะนั้นการนับสุขภาพจิตก็คือจะตรวจ2ครั้งก็คือครั้งที่1เมื่อมาฝากครรภ์ครั้งแรก ครั้งที่2ก็คือเมื่ออายุครรภ์ 28-32 สัปดาห์ขึ้นไปใกล้คลอดแล้วจะเครียดหรือเปล่านะคะ อันที่2ก็คือตรวจเรื่องของแบบคัดกรอง 2Q ก็คือ2สัปดาห์ที่ผ่านมามีอาการเหล่านี้หรือไม่มี2ข้อนะคะ ข้อ3ก็คือการตรวจประเมินการดื่มสุรานะคะ อันนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาลงคะแนนหน้านี้นะคะ เห็นไหมคะ การประเมินสุขภาพจิต ST5Q ST5 2Q แล้วก็ดื่มสุราแล้วก็จะมาลงคะแนน ครั้งที่1วันที่เท่าไหร่เราให้ไป ครั้งที่2ก็คืออายุครรภ์28 สัปดาห์ เท่าไหร่นะคะแล้วก็ลงสุขภาพจิตอันนี้สุขภาพจิตหลังคลอดนะคะ ลงเสร็จแล้วเราก็จะมีที่แปลนะแปลความหมายเห็นไหมคะ ที่แปลของหมายของสุขภาพจิตเห็นไหมคะ จะบอกว่าถ้าคะแนน0ถึง4ต้องพบจิตแพทย์ใช่ไหมคะ ถ้า5ถึง7ก็ส่ง counseling นักจิต ถ้า8คะแนนขึ้นไป สูง อ๋อขอโทษนะคะ แปลผิดนะคะ <laughs> แปลกลับหลังกันเอาใหม่นะคะ ถ้า0ถึง4ก็คือปกติ ถ้า5ถึง7ก็คือส่งจิต นักจิตนะคะ ก็คือมีปานกลางนะคะ ถ้า8คะแนนขึ้นไปก็คือซีเวียต้องส่งพบจิตแพทย์นะคะ ก็ดูขึ้นไปนะคะ อ่ะอันนี้ก็หมดเรื่องของการที่เราจะบันทึกในส่วนของการฝากครรภ์แล้วค่ะ ไปแค่นี้ก่อนนะคะ เวลาไปฝึกห้องคลอดกับหลังคลอดก็ค่อยไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ขอจบแค่นี้มีอะไรผิดพลาดไปก็ไปกลับไปอ่านแล้วก็ไปแก้ไขเอานะคะ บางทีครูพูดเร็วไปพูดผิดพูดถูกบ้างนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ค่ะ แค่นี้นะคะ